สวัสดีค่ะเด็กๆ Hi everybody, how are you today? นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูไก่นะคะ หรือคุณครูกุ๊กไก่ได้ทั้งสองชื่อนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยที่โชว์อยู่นี่อ่านว่าอะไร อันนี้นักเรียนอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะคุณครูจะเริ่มสอนตั้งแต่หน้าแรกเลยนะคะ weather นะคะ weather แปลว่า ดินฟ้าอากาศ สภาพดินฟ้าอากาศนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูกัน ไปค่ะคำที่หนึ่งนะคะ นักเรียนอาจจะเห็นเป็นภาพนะคะ มาอย่างช้าๆ ไปช้าๆนะคะ ไม่ต้องเอาคำศัพท์มากนะคะ สามคำแรกที่คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักนะคะ ก่อนที่จะไปรู้จักคำศัพท์เรามาดูก่อนนะคะ ว่าเราจะถามนะคะว่าสภาพดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไร นักเรียนใช้คำนี้เลยค่ะ What is the weather like? What is the weather like นะคะ What is the weather like นะคะ What แปลว่าอะไรนะคะ เก่งมากค่ะ Is แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ The weather ก็คือสภาพอากาศนะคะ Like อาจจะบางคนอาจจะนึกแย้ง เอ๊ะ like มันเกี่ยวอะไรกับสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ like มีหลายความหมาย มีความหมายว่าชอบนะคะ คือความหมายแรกที่นักเรียนคุ้นเคย แต่อีกความหมายหนึ่งแปลว่า ลักษณะ ลักษณะนะคะ ทีนี้รวมประโยคนี้แล้วแปลว่าอะไร What is the weather like นะคะ สภาพดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรนะคะ มาดูคำศัพท์คำแรกนะคะ cloudy cloudy นะคะ แปลว่าอะไรคะ มีเมฆมากนะคะนักเรียน ต่อไป sunny sunny แปลว่าอะไรคะ แดดจ้า นะคะ ต่อมาคำที่สาม windy Windy แปลว่าอะไรคะ ลมแรงนะคะ นักเรียนสังเกตสิ คำสามคำเนี้ยนะคะ พื้นศัพท์คำเดิม เขาจะเป็นอย่างไร อ้าว อย่างคำว่า cloudy cloudy นะคะ คำแรก cloudy ถ้าเกิดนักเรียนไม่เติม y เข้าไป มันจะแปลว่า เมฆเฉยๆใช่ไหมคะ แต่พอเราเติม y เข้าไป cloudy กลายเป็นยังไงคะ เมฆหลายๆก้อนมารวมกัน ก็แปลว่ามีเมฆมากนะคะ พอ sun นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ sun นะคะ แล้วมี ny เข้ามาอีก กลายเป็น sunny sun แปลว่าพระอาทิตย์นะคะ ทีนี้พอเติม ny เข้าไป กลายเป็นยังไงคะ มีอะไรมาก มีพระอาทิตย์หลายดวงนะคะ ทำไง แดดก็เลยจ้านะคะ จาก sun เฉยๆก็กลายเป็น sunny นะคะ ต่อไปคำว่า windy นะคะ windy ตอนแรกนะคะ W I N D wind นะคะ แปลว่าลมธรรมดา แต่พอเราโตเติม y เข้าไปกลายเป็น windy windy แปลว่าอะไรคะ ลมแรงนะคะ ต่อไป อ่า มาถึงสามคำถัดมานะคะ ก็ถามในลักษณะเดียวกันว่า What is the weather like เป็นยังไงคะ ลักษณะดินฟ้าอากาศ เป็นอย่างไรนะคะ เป็นอะไร เป็นอย่างไหน มาดูนะคะ คำแรก rainy rainy rain นะคะ แปลว่าฝนนะคะ พอเติม y เข้าไป เป็นไงคะ กลายเป็น rainy ฝนตกนะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ stormy stormy นะคะ ออกเสียงตามคุณครูไปเลยนะคะ นักเรียนจะได้อ่านได้ถูกต้อง แล้วก็ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ แปลว่าอะไรคะ stormy แปลว่ามีลมพายุ ถ้าไม่เติม y เข้าไปนะคะ จะกลายเป็น storm ที่แปลว่าพายุธรรมดา แต่พอ stormy เป็นไงคะ ความหมายของพายุธรรมดากลายเป็น มีลมพายุ มีฝน มีฟ้า ร้ายแรงขึ้นมาอีกนะ ต่อมา Snow นะคะคำว่า snow snowy snowy มาจากคำว่า snow ใช่ไหมคะ ที่คุณครูออกเสียงให้ฟัง snow แปลว่าหิมะ ใช่ไหมคะ เราบอกถึงลักษณะนามของเขาว่าเป็นหิมะ พอเราเติม y เข้าไปกลายเป็นยังไงคะ กลายเป็นคำคำใหม่ แปลว่าหิมะตกนั่นเองนะคะ snowy ถัดไปนะคะ ถัดไป เป็นการสรุปนะคะ สภาพอากาศนะคะคำที่หนึ่งคำศัพท์คำที่หนึ่งเราก็จะได้คำศัพท์ว่า sunny แปลว่าอะไรคะ sunny แปลว่าอะไรคะ โอเคค่ะ แปลว่า พระอาทิตย์เป็นไง มีแดดจ้า sun แปลว่าพระอาทิตย์ แต่ถ้า sunny ก็คือมีแดดจ้า cloudy แปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีเมฆมากนะคะ ต่อไป windy แปลว่าอะไรคะ มีลมแรงเก่งมากค่ะ ต่อไป rainy แปลว่ามีฝนตกนะคะ ต่อไป stormy stormy แปลว่าอะไรคะ stormy ก็แปลว่ามีพายุลมแรงนั่นเองนะคะ อันนี้นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็ snowy แปลว่าอะไรคะ snowy snowy แปลว่า มีหิมะตกนั่นเองนะคะคำเหล่านี้เพิ่งเรียนมาตะกี้หวังว่านักเรียนคงจำได้นะคะ อันนี้คุณครูทบทวนคำศัพท์ให้ ต่อมาเราจะขึ้นเรื่องนะคะ การตอบ ว่าเราจะตอบให้เป็นประโยคที่ถูกต้องเราจะตอบอย่างไรนะคะ What is the weather like นะคะคำตอบนักเรียนดูภาพก่อนนะคะ เห็นภาพเป็นอะไรคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกางร่มอยู่ท่ามกลางสายฝน แล้วเราจะตอบว่าอย่างไรคะ It is rainy นะคะ เราจะต้องตอบว่า it is rainy นะคะ The weather ที่ว่านี้เราใช้คำว่า it แทนนะคะ เราใช้คำว่า it แทน หรือถ้าเราจะใช้เป็นคำว่า the weather มาเลยก็ได้นะคะ The weather is rainy เพราะเขาถามว่า what is ใช่ไหมคะ What is the weather like ลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไร คำตอบที่ได้ก็คือ it is rainy สภาพดินฟ้าอากาศเป็นไงคะ มีฝนตกนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ What is the weather like นักเรียนเห็นอะไรคะ What is the weather like นะคะโอ้น้องสาวคนสวย น้องน่ารักเป็นไงคะ มีเหงื่อตกเลย แสดงว่าเป็นยังไง ถ้าเหงื่อตกแบบนี้เป็นลักษณะยังไงคะ It is sunny นั่นเอง It is sunny นะคะ คือน้องคนนี้อยู่ท่ามกลางแดดจ้า ก็เลยเป็นไงคะ ร้อนแดดจ้าก็เลยทำให้ร้อนมีเหงื่อตกเหงื่อออกนะคะ ถัดมาค่ะ นักเรียนเห็นอะไรคะ What is the weather like นะคะ เห็นไหมคะ มีรูปอะไรอยู่ตรงหน้านักเรียนคะ เมฆใช่ไหมคะ เป็นไงเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย เวลาเราตอบให้เป็นประโยคเราตอบยังไงคะ It is cloudy. It is cloudy. ถัดมานะคะ What is the weather like? นักเรียนจะตอบยังไงคะ อันนี้เป็นเห็นเด่นชัดมากเลย มีฝน มีฟ้าแลบฟ้าร้อง นี่คือพายุนั่นเองนะคะ นักเรียนก็ตอบว่า It is stormy. It is stormy นะคะ ถัดไป เราจะมาเรียนเรื่องฤดูกาลนะคะ ฤดูกาลของเรามีฤดูอะไรบ้าง นักเรียนไปดูกันนะคะ Hot season แปลว่าฤดูร้อนนะคะ ต่อไป rainy season ฤดูอะไรคะ ฤดูฝนนะคะ อันนี้แค่เราเติมคำว่า season เข้าไป มันก็จะกลายเป็นฤดูนะคะ ฤดูฝน เพราะ rainy ก็แปลว่าฝนอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอเติม season เข้าไปเท่านั้นกลายเป็นฤดูฝน ถัดไปนะคะ winter season ฤดูอะไรคะ winter มันจะเป็นฤดูที่แบบบ้านเราไม่มีนะ winter คืออย่างมากของเราก็จะเป็น cold season แต่อันเนี้ย winter จะใช้กับฤดูที่มีหิมะตกนะคะ winter season จะมีอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่บ้านเราไม่มีนะคะ บ้านเราจะเป็นแค่ฤดูหนาวก็คือ cold season เดี๋ยวนักเรียนจะได้เจอต่อไปนะคะ ถัดไป spring season spring season คือฤดูใบไม้ผลินะคะ สังเกตได้จากอะไรคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้สวยงามมากนะคะ แสดงว่าเป็นฤดูกาลที่ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีก็คือ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ฤดูใบไม้ผลิก็คือแตกยอดนะคะ เขาเรียกว่า spring season นะคะ ถัดมาค่ะ นี่ค่ะบ้านเราจะมีฤดู cold season ก็คือฤดูหนาว ซึ่งไม่ถึงกับมีหิมะตกนะคะ จะเป็นอากาศเย็นเหมือนที่เราเคยเจอนะคะ ในทุกฤดูในช่วงของเดือนตุลาธันตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ จนไปถึงเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังอาจจะหนาวอยู่นะคะ แต่นักเรียนก็จะคุ้นกับแค่อากาศหนาว แต่ winter season นี้ของเราในประเทศไทยเราไม่มีนะคะ จะมีแต่ cold season นะคะ ถัดไปค่ะ In the จุดๆ season อันนี้เราจะบอกถึงลักษณะของในแต่ละฤดูเนี่ย จะมีลักษณะอย่างไร อย่างเช่น hot ฤดูอะไรที่มีอากาศเป็นไงคะ ร้อนบ้าง แล้ว cold นะคะ cold ก็แปลว่าเย็น ฤดูอะไรเอ่ย มีอากาศเย็น อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีฤดูอะไรเอ่ย ที่เป็นไงคะ wet wet นี่เป็นอะไรคะ wet นี่คือเป็นแบบไหนคะ เปียกนะคะ wet แปลว่าเปียก ต่อมา dry dry แปลว่าแห้งนะคะ คำทั้งสี่คำนี้แต่ละคู่นะคะ จะเป็นคำตรงข้ามนะคะ hot แปลว่าร้อน cold แปลว่าเย็น wet แปลว่าเปียก dry แปลว่าแห้งนะคะ เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเป็นคู่ๆนะคะ hot cold wet dry ถัดไปค่ะ เรามาดูกันว่าฤดูอะไรเอ่ยที่มีอากาศร้อนนะคะ In the hot season it is hot นะคะ It is hot ในฤดูร้อน อากาศเป็นยังไงคะ ร้อนนะคะ ถัดมา ถัดมานะคะ In the cold season in the cold season it is cold and dry ลักษณะอากาศเป็นยังไงคะ cold and dry ก็คือหนาวและแห้งนะคะ หนาวและแห้ง ถัดไปค่ะ In the hot season in the hot season it is sunny and hot. It is sunny and hot นะคะ ก็คือเป็นยังไงลักษณะอากาศของฤดูร้อนเป็นไงคะ ก็จะมีแสงแดดจัด อากาศก็ร้อนนะคะ ดูจากน้องคนสวยนะคะ ร้อนเพราะแสงแดดเหงื่อตกเลยค่ะ ถัดไปค่ะ In the rainy season, in the rainy season, it is cloudy and wet นะคะ It is cloudy and wet นะคะ ในฤดูฝนจะเป็นยังไงคะ มีเมฆมาก แล้วก็เป็นไงคะ แล้วก็เปียกนะคะ เห็นไหมคะ เท้าน้องคนสวยเหยียบอยู่บนน้ำก็คือเปียกนั่นเองนะคะ Cloudy แปลว่ามีเมฆมาก and wet นะคะ เป็นไงคะ เปียก wet แปลว่าเปียก ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่าในแต่ละมาทบทวนคำศัพท์นะคะ ในบทเรียนนี้เราได้คำศัพท์อะไรกันบ้างนะคะ นี่ทบทวนโดยการใช้ใบงานนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทบทวนอย่างง่ายนะคะ คุณครูจะมีใบงานฝากไปให้นักเรียนทบทวนเรื่องบทเรียนของนักเรียนนะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ แต่ในชุดการสอนของคุณครู คุณครูจะมีตัวอย่างใบงานแบบนี้ลักษณะแบบนี้ไปให้นักเรียนทำนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ กับวิดีโอคลิปการสอนของครูกุ๊กไก่นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Goodbye. See you again next time.